มีแรง ขอจงเข้ามา ที่สวนไรนามีอยู่มาก
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธณัฐตาสว่างพื้น ประธานศูนย์เรียนรู้โคกหนองนา ได้รับงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขนาดพื้นที่แปลงอยู่ที่ สาม ไร่ค่ะ กิจกรรมในศูนย์ที่มีในตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของการเลี้ยงสัตว์นะคะ จะเป็นวัว เป็นแพะ เป็นไก่ แล้วก็มีควายบ้างนะคะ นอกจากนี้ผลผลิตในเรื่องพืชก็จะเป็นพวกผัก ก็จะเป็นพวกมะเขือ พริก อะไรพวกนี้ ปลูกตามฤดูกาล ซึ่งมีไว้ใช้ในครัวเรือนนะคะ นอกจากนั้นกิจกรรมในศูนย์ที่ได้มีการจัดจัดทำกับสมาชิกก็คือเรื่องของการแปรรูปผลิตภัณฑ์นะคะ เน้นในเรื่องของผลิตภัณฑ์เนื้อแพะเป็นหลัก เพราะว่าในตำบลทุ่งโทนมีเกษตรกรบางส่วนที่เลี้ยงแพะค่อนข้างเยอะ เราได้มีการนอกจากเลี้ยงแล้วยังมีการแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อแพะ แพะสวรรค์ ปั้นขลิบเนื้อแพะ หรือแม้กระทั่งในเรื่องของการทำตัวซาลาเปาเนื้อแพะของเราก็จะมีออกมา ให้ผู้บริโภคได้ทดลองชิมลอง ซื้อไปทานในย่อมเยาแล้วรสชาติอร่อย และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่มีในศูนย์ของเรานะคะ วัตถุประสงค์หลักๆเลยต้องบอกว่าวัตถุประสงค์หลักๆของเราที่ ทำเรื่องศูนย์ศูนย์เรียนรู้โคกหนองนา เพราะว่าตำบลห้วยยางโทนมีปัญหาเรื่องน้ำค่ะ ขาดขาดน้ำขาดแหล่งน้ำ เป็นพื้นที่ที่ไม่สามารถจะเพาะปลูกได้ดีนัก ก็เลยมีความประสงค์ในเรื่องของการขอแหล่งน้ำเพื่อเพื่อกักเก็บน้ำที่จะมาใช้ในเรื่องของการเพาะปลูกให้มากขึ้นค่ะ และนอกจากนี้นะคะ เนื่องจากว่าเรามีด้านปศุสัตว์มาก เราจึงมีการได้นำ เอ่อ เขาเรียกว่าขี้วัวนะคะ มาทำปุ๋ยสำหรับใช้ในแปลงของเราเองค่ะ เพราะฉะนั้นเราจึงเป็นฐานเรียนรู้ในเรื่องของการทำปุ๋ยหมักได้นะคะ สำหรับท่านที่สนใจสามารถติดต่อเข้ามาดูได้ และทั้งหมดนี้คือกิจกรรมของศูนย์ เรียนรู้โคกหนองนาค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ